สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก
ฟิลิปกลับเรือ แจ็คกอนนักข่าวระดับ tier 1ของเดลิเมลได้บอกว่าตอนนี้นะครับคาวินฟิลิปจะกลับมาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ภายในสัปดาห์นี้ หลังจากเจ้าตัวกำลังฟื้นตัวจากการผ่าตัดเอ็นร้อยหวาย ก่อนหน้านี้นะครับทางด้านคาวินฟิลิปนะครับเป็นที่ไม่ต้องการของเป๊ปกัวเดียล่านะครับเรียกได้ว่าไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเป๊ปกัวเดียล่าเลยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนะครับไม่สามารถที่จะโชว์ฟอร์มเก่งได้เหมือนตอนที่อยู่ลีดยูไนเต็ดตอนที่แมนซิตี้นั้นตัดสินใจซื้อมานะครับก็ทำให้เป๊ปกัวเดียล่านะครับปล่อยให้กับอิปสวิชทาวน์ยืมตัว1ฤดูกาลนะครับแต่ว่าผลงานก็ไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับแถมยังได้รับอาการบาดเจ็บอีกด้วยนี่นะครับท้ายที่สุดสุดท้ายแล้วนะครับก็จะกลับเข้ามาสู่แคมป์เรือใบสีฟ้าในที่สุดนะครับสำหรับคาวินฟิลิปเนี่ยค่าเหนื่อยไม่ได้แรงไม่ได้แพงมากฟอร์มการเล่นของเขาเนี่ยเรียกว่าตกไปอย่างน่าใจหายการที่คาวินฟิลิปเนี่ยย้ายออกนะจะเป็นทางออกที่ดีเพราะว่ามาตรฐานของแมนซิตี้ในตอนนี้เนี่ยสูงกว่าระดับที่เขาเป็นนะครับการยังไงก็กลับมาก่อนนะครับเผื่อในฤดูกาลหน้าผีเข้านะครับฟอร์มดีขึ้นมาเนี่ยอาจจะทำให้แมนซิตี้เนี่ยตัดสินใจใหม่ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องให้อาการบาดเจ็บของเขานั้นดีขึ้นก่อนนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับก็อย่างน้อยเขาก็ยังเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือว่าของเรือใบสีฟ้าของเราอยู่นะครับมาดูข่าวต่อมา Here we go ตอนนี้นะครับทางด้านโรมาโน่นะครับได้บอกว่าแมนซิตี้นะครับได้ปล่อยจามายซิมสันพูซีเซนเตอร์ฮาล์ฟวัย 19 ปีให้กับเซลติกยืมตัวหนึ่งฤดูกาลถึงปี 2026 ขอให้โชคดีนะครับสำหรับจามายซิมสันพูซีนะครับเรียกได้ว่าเป็นกองหลังเบอร์ 1 ของพรีเมียร์ลีก 2 ในฤดูกาลที่แล้วนะครับเป็นส่วนสำคัญนะครับที่พาให้แมนซิตี้ชุด U21 นะครับประสบความสำเร็จในพรีเมียร์ลีก 2 นะครับแล้วก็เจ้าตัวนะครับก็ยังประสบความสำเร็จส่วนตัวนะครับก็คือได้รางวัลพิเศษจากพรีเมียร์ลีกนะครับให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล 2025-2026 ด้วยนะครับจามายซิมสันพูซีเนี่ยเคยขึ้นมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่อยู่ในเกม FA คัพนะครับก็เจ้าตัวนะครับมีโอกาสในการลงสนามนั้นน้อยนิดนะครับเนื่องจากว่าเวลาที่จำกัดแล้วก็เกมใน FA คัพเนี่ยก็คือว่าแข่งขึ้นมาในระดับหนึ่งจากพรีเมียร์ลีก 2 นะครับ ท้ายที่สุดสุดท้ายเนี่ยก็ขอให้น้องไปเก็บเวลต่อนะครับแล้วกลับมาสู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลหน้าอย่างสง่าผ่าเผยไปนะครับไปพาเซลติกประสบความสำเร็จไปพาเซลติก ให้ได้แชมป์สกอตติชพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็กลับมาสู่แมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อมาชิงตัวหลัก ชิงเบอร์หนึ่งในตำแหน่งกองหลังให้ได้นะครับเป็นกำลังใจให้อีกคนหนึ่งนะครับ มาดูข่าวต่อมาเป๊ป กวาร์ดิโอลากลายเป็นผู้จัดการทีมคนแรกในโลกที่ใช้เงินมากกว่า 2,000 ล้านยูโรหลังเซ็นสัญญาคว้าเจมส์แทฟฟอร์ดจากเบิร์นลีย์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่แค่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมเดียว ยังรวมไปทั้งบาร์เซโลนาและบาเยิร์นมิวนิกแต่ว่าเมื่อเทียบกับการพา 3 ทีมนั้นประสบความสำเร็จและสร้างประวัติศาสตร์ในฟุตบอลมากมาย รวมถึงการคว้าทริปเปิลแชมป์2ครั้งกับทั้งบาร์เซโลนาและแมนซิตี้ก็นับว่าคุ้มค่ามากกับเงินที่เสียไป มาดู 5 อันดับผู้จัดการทีมที่ใช้เงินมากที่สุดนะครับ อันดับแรกนะครับเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับใช้เงินไปมากกว่า 2,000 ล้านยูโรเลยนะครับ เดียโก้ ซิโมเน่นะครับใช้เงินไปประมาณ 1,300 ล้านยูโรนะครับ อันดับที่ 3 นะครับเป็นมาซิมิเลียโน อัลเลกรีนะครับใช้เงินไปกว่าพันล้านยูโรนะครับ 1,200 ล้านยูโรนะครับ โทมัส ทูเคิลนะครับใช้เงินไปกว่า 1,100 ล้านยูโรนะครับ แล้วก็อันดับที่ 5 นะครับ อันโตนิโอ คอนเต้นะครับใช้เงินไปกว่า 1,106 ล้านยูโรนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็น เงินที่มหาศาลมากเลยนะครับสำหรับการซื้อตัวนักเตะเข้ามาสู่ทีมนะครับ นี่เป็น 5 อันดับผู้จัดการทีมที่ใช้เงินในการเสริมทัพมากที่สุดนะครับหนึ่งในนั้นมีเป๊ป กัวเดียล่าซึ่งเป็นที่ 1 อีกด้วย แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับ เมื่อเทียบกับเงินที่เสียไปนะครับ กับความสำเร็จที่ได้มากับทั้งบาร์เซโลนาแล้วก็แมนซิตี้เนี่ย ก็นับว่าคุ้มแล้วนะครับ เพราะว่าการคว้าทริปเปิลแชมป์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าทีมไหนก็ทำได้ มันไม่ใช่ว่าทีมไหนเนี่ยจะสามารถ คว้ามันมาได้นะครับ มันเป็นเรื่องที่ยากนะครับ คว้าทุกถ้วยนะครับ คว้าทริปเปิลแชมป์นี่นะครับ ก็เป็น 5 อันดับจำนวนเงินที่ใช้มากที่สุดในยุโรปณตอนนี้นะครับ มาดูข่าวต่อมารออีกหน่อยบรรดาผู้บริหารระดับสูงของสโมสรและบุคคลสำคัญในวงการฟุตบอลเชื่อว่ากระบวนการสอบสวนคดี 115 ข้อหาของแมนซิตี้อาจจะต้องใช้เวลานานถึงเดือนตุลาคม 2025 หรืออย่างน้อยก็หลังช่วงพักเบรกทีมชาติครั้งที่ 2 ของฤดูกาลก่อนมีคำตัดสินเบื้องต้นออกมานี่นะครับเป็นข่าวความเคลื่อนไหวของ 115 คดีเอาละครับสำหรับข่าวใน EP นี้แอดมินก็ได้นำมาอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับข่าวที่นำมาอัปเดตใน EP นี้อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันมาหน่อยนะครับใน EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ